ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับผมมอสจาก Motto Creator Channel นะครับ กับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงกันเช่นเคยนะครับ ย้ำเสมอว่าผมดูอย่างตั้งใจ แต่อยากให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลายนะครับ ดูเป็นความบันเทิงนะ อย่าเอาไปคิดมากนะครับผมนะถ้าคำทำนายดีรับเอาไว้ถ้ารู้สึกไม่ถูกใจอย่าเอาไปจิตตกอย่าเครียดนะครับ เพราะนี่คือการดูโดยรวมโดยกว้างไม่สามารถตรงกับทุกท่านนะครับ ถ้าอยากดูให้ตรงให้แม่นยำกับตัวท่านมากยิ่งขึ้นก็ทักทายกันมาดูส่วนตัวได้ที่ Line ID motto95 ที่ให้ไว้นี้ ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาเลยครับผมในการดูดวงไพ่ยิปซีนี้ก็จะดูเป็นแบบ Pick a Card Pick a Deck นะครับตามสไตล์ผมนะครับจะมีไพ่ให้เลือก 3 กองนะโดยจะมีองค์หลวงปู่ทวดเป็นองค์พระประธาน แล้วก็มีไพ่ให้เลือก 3 กองคือ 1 กองที่ 1 สีม่วง พระสมเด็จวัดระฆัง กองที่ 2 สีเหลืองหลวงพ่อรวย และกองที่ 3 สีแดงหลวงพ่อทันใจ อยากให้ทำสมาธิดีๆ แล้วเลือกเพียงกองเดียวเพื่อให้ได้คำตอบที่ตรงใจที่สุดนะครับแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าดูแล้วเลือกแล้วรู้สึกไม่ตรงใจสามารถทำสมาธิใหม่เพื่อเลือกกองอื่นได้เช่นกัน หรือจะปิดวิดีโอนี้พักไว้ก่อนแล้วค่อยกลับมาดูในโอกาสหน้าก็ได้เช่นกันเพราะวิดีโอนี้ไม่มีวันหมดอายุดูเมื่อไหร่ก็ได้นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าวันนี้จะดูกันในหัวข้ออะไรไปดูกันเลยครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือใครกำลังประทับใจคุณอยู่เงียบๆน่าสนใจเช่นเคยนะครับคุณที่เลือกไพ่กองที่1นะใครกำลังประทับใจคุณอยู่เงียบๆคุณกองที่1คุณได้ไพ่ เด็กถือไม้เท้า Page of Wands หนึ่งถ้วย Ace of Cups แปดดาบ Eight of Swords ไม่ต้องกลัวดาบครับผม เป็นความเครียดบางอย่างของบางคนSeven of Wands เจ็ดไม้เท้าแล้วก็ โอ้โห The High Priestess ราชินีพระจันทร์ผู้งดงามผู้มีเสน่ห์ คุณกองที่1ใครกำลังประทับใจคุณอยู่เงียบๆมาขยายความกันตามหน้าไพ่เลยนะไม่สามารถตรงทุกท่านนะครับนี่ไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะย้ำเสมอเผื่อคนที่มาดูครั้งแรกจะได้เข้าใจตรงกันนะครับมาดูกันเลยคุณกองที่1คนที่ประทับใจคุณอยู่เงียบๆตอนนี้มีโอกาสมาจากแวดวงการทำงาน ความเป็นเด็กไม้เท้า เด็กรุ่นน้องที่ทำงานหรือเพื่อนรุ่นเดียวกันก็ได้จริงๆไม่อยากให้มองเรื่องอายุสักเท่าไหร่ แต่ความเป็นเด็กถือไม้เท้าเนี่ยก็จะไม่ตีความเป็นผู้ใหญ่ไม่ใช่ผู้บริหารไม่ใช่ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ใช่ทรงนั้น จะเป็นทรงรุ่นเดียวกันหรืออย่างน้อยก็รุ่นน้องอายุต่างกันไม่มาก พลังงานสามารถสลับกันได้คุณอาจจะเด็กกว่าเขาหรือเขาอาจจะเด็กกว่าคุณก็ได้เช่นกันประมาณนี้ที่แน่ๆคืออายุรุ่นราวคราวเดียวกันและมีแนวโน้มมาจากแวดวงการทำงาน แวดวงการทำงานหมายความว่าใดๆก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับหน้าที่การงานคุณไม่จำเป็นว่าต้องเป็นเพื่อนร่วมงานที่เดียวกันนะครับ จะเป็นผู้มาติดต่อผู้ประสานงานคนที่มีธุระติดต่อร่วมกันเกี่ยวกับการงาน คนคุมโปรเจกต์หรือแม้แต่คนที่อยู่ต่างที่ทำงานกันแต่มีโอกาสได้มาประชุมร่วมกันอะไรแบบนี้หรือแม้แต่เคยมี meeting ร่วมกันอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับอะไรก็แล้วแต่ที่วงการงานเนื้อหางานชักนำพามา connection นำพามาได้หมดเด่นมากกับใบนี้แล้วก็จะเป็นคนรุ่นราวคราวเดียวกันหรืออ่อนกว่ากันสักนิดหน่อยดังกล่าว คนคนนี้ประทับใจคุณด้วยการทำงานนี่แหละ ไม่ว่าคุณจะทำงานกับเขาโดยตรง หรือเป็นการประสานงานกันโดยอ้อม หรือเป็น connection ชักพามา หรือแม้แต่เกิดการ meeting ร่วมกัน หรือไปงานเลี้ยงใด ๆ ของที่ทำงาน เมื่อเขาได้เจอคุณเขารู้สึกประทับใจคุณตั้งแต่แรกเห็น แล้วก็พยายามสืบเสาะว่าคุณเป็นใครยังไง กรณีที่เจอกันในงานเลี้ยงหรืองานสังสรรค์หรือเกินเจอใน meeting อะไรแบบนี้นะ เขาจะจดจำคุณอย่างแม่นยำเลยว่าคุณชื่ออะไรนามสกุลอะไรตำแหน่งอะไรทำงานนี้นี่นี่ที่นี่ที่นี่กรณีถ้าเป็นคนที่อื่น ส่วนถ้าเป็นคนที่ทำงานเดียวกันก็เป็นไปได้ว่า 1. ทำงานด้วยกันอยู่แล้ว 2. อยู่อาคารสถานที่เดียวกันหรือใกล้เคียงกันแต่อาจจะคนละออฟฟิศแบบนี้เดินสวนกันไปสวนกันมาแบบนี้ และเขาประทับใจคุณตั้งแต่แรกเห็น เขาจะหาข้อมูลคุณมาจนได้ว่าคุณคือใครทำงานอะไรที่ไหนอ๋อแผนกเดียวกันนี่นาอะไรแบบนี้ หรืออ๋อคนนี้ที่อยู่ในโปรเจกต์นี้คนนี้แนะนำมาว่ากันไปอ๋อมีเพื่อนร่วมกันแบบนี้อะไรทำนองนี้ ใด ๆ ก็แล้วแต่ที่มากันโดยการงานและเขาประทับใจคุณมาก คุณติดตาตรึงใจเขาตั้งแต่แรกเห็นบอกเลย เขาจะพยายามหาข้อมูลคุณทุกอย่างเท่าที่เป็นไปได้ ไม่ต้องกลัวนะครับคำว่าหาข้อมูลในที่นี้หมายถึงอยากรู้จัก อยากรู้ว่าคุณเป็นใคร คุณมีโซเชียลมีเดียไหมมีเพื่อนร่วมกันไหมอะไรแบบนี้ เขาทำแบบนี้เพราะเขาอยากเข้าหาคุณอยากมามอบมิตรภาพดีๆ ให้คุณ เขายังแอบประทับใจคุณเงียบๆอยู่ยังไม่กล้าเปิดเผยตัว เพราะว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ ตั้งใจทำงานมาก จนบางทีดูเหมือนไม่สนใจโลกภายนอกขออนุญาตใช้คำนี้เลยนะเหมือนคนที่ตั้งใจทำงานมากๆจนไม่สนใจสังคมหรือเปล่าหรือแม้แต่ตรงกันข้าม หากคุณเป็นคนที่เข้าสังคมเยอะเขาก็มองคุณว่าคุณเป็นดาวเด่นในที่ทำงาน คุณเป็นดาวเด่นในสายงานไม่อาจเข้าถึงคุณได้ง่าย ๆ อะไรแบบนี้เขามองว่าเป็นการยากที่จะมาหยิบยื่นไมตรีให้คุณคุณจะรับไว้หรือเปล่า เขาจะหน้าแตกไหมหรือว่าคุณจะไม่สนใจจะเมินหรือเปล่า เพราะว่าอย่างที่บอกนะอย่างเมื่อกี้คุณถูกมองได้2ลักษณะดังกล่าวคือ1ทำแต่งานไม่สนใจสังคมหรือเปล่า หรือเป็นสาวสังคมหนุ่มสังคมตัวฮอต เป็นที่สนใจจนเข้าไม่ถึงหรือเปล่าแบบนี้ได้เช่นกันพลังงานสามารถแบ่งเป็น2ทางได้ดังกล่าวนะครับที่แน่ๆคือเขามองคุณแล้วเขาเขินอายหรือประหม่าหรือแม้แต่ขาดความมั่นใจ บางทีบางคนนะบางคนคุณอาจจะตำแหน่งสูงกว่าเขานิดๆฐานะทางสังคมสูงกว่าหน่อยๆอะไรแบบนี้ แม้แต่กระทั่งรูปร่างภายนอกรูปลักษณ์ภายนอกมีความหล่อมีความสวยใดๆก็แล้วแต่เรียกว่าเขามองคุณว่าเกินเอื้อม แต่สิ่งที่เกินรูปร่างหน้าตาเกินลักษณะภายนอกใดๆก็แล้วแต่ผมยังคงย้ำว่าพลังงานกองนี้เด่นชัดที่ความขยันขันแข็งในการทำงาน การรู้จักเรียกว่าแบบโอ้โหเข้มแข็งแข็งขันเข้มข้นแบบนี้เรื่องอื่นไม่รู้คุณจะเป็นยังไงไม่รู้แต่เรื่องงานคุณสู้ตายไม่ถอยอะไรแบบนี้ กล้าท้าชนทุกอุปสรรคกล้าท้าชนทุกสิ่งไม่ ไม่ยอมอ่อนข้อให้ใครง่ายๆหากเป็นเรื่องงานหากเป็นเรื่องความถูกต้องยึดถือความถูกต้องเป็นหลักอะไรทำนองนี้แทบจะทุกกิริยาอาการแทบจะทุกผลงานของคุณอยู่ในสายตาเขาหรือเคยผ่านสายตาเขาเขาจับจ้องคุณเป็นพิเศษคนคนนี้มาดีไม่ได้มาร้ายไม่ต้องกลัวเขาจะไม่ได้มาสะกดรอยตามคุณเขาจะไม่ได้มาสืบประวัติคุณแบบละเอียดยิบอะไรเพียงแต่เขาอยากรู้จักคุณมากขึ้น เพราะคุณมันมีเสน่ห์น่าค้นหาเนี่ยลึกลับดูดึงดูดมีเสน่ห์อย่างประหลาด บางคนอาจจะถ่อมตัวว่าฉันก็ไม่ได้หล่อไม่ได้สวยอะไรอันนี้ต้องแยกไว้ต่างหากนะครับเรื่องหน้าตาเนี่ยมันแล้วแต่ความชอบของคนบางทีเราถ่อมตัวว่าเราไม่ได้หล่อไม่ได้สวยหน้าตาธรรมดาแต่เรามีเสน่ห์เสน่ห์มันเป็นเรื่องที่เกินเรื่องของหน้าตาไปแล้วรูปร่างหน้าตามันเป็นองค์ประกอบภายนอกส่วนหนึ่งแต่เสน่ห์นี่มันคือบางอย่างที่มาจากข้างในด้วยภายนอกด้วยหลายๆอย่างที่หลอมรวมเป็นคุณเนี่ยคือเสน่ห์นอกจากเรื่องเก่งการงานดังกล่าวแล้วคุณก็มีเสน่ห์ด้วย เขาถึงสนใจคุณมากไปสังเกตดีๆว่าใครตอนนี้พยายามเข้าหาคุณด้วยเรื่องงาน พยายามเอางานมาเป็นข้ออ้างขอใช้คำนี้เลยพยายามเอางานมาเป็นเหตุผลในการเข้ามาคุยแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นอย่างนี้ทุกคนนะครับ ไม่ใช่ไปจับตาดูเฮ้ยใครเข้ามาคุยเรื่องงานจะมาจีบฉันไม่ใช่นะไม่ใช่อย่าไปคิดอย่างนั้นเป็นแค่บางคนที่มาทำดีเป็นพิเศษหรือหาเรื่องเกี่ยวข้องเป็นพิเศษทั้งที่ปกติก็แทบไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกันแบบนี้ให้จับตาดูลักษณะนี้ หรือแม้แต่คนที่มาอยู่ต่อหน้าแล้วประหม่าขัดขัดเขินเขินทำอะไรโก๊ะแปลกๆมันแปลกกว่าคนอื่นน่ะเซนส์คุณจะบอกเองใครมาปกติหรือใครมาจีบคุณจะดูออกเองไปสังเกตนะครับคนลักษณะดังกล่าวเขาจะประทับใจคุณอยู่เงียบๆยังไม่กล้าแสดงออกยังไม่กล้าเผยใจจะใช้หน้าที่การงานหรือกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกันเป็นตัวเชื่อมประสานลองไปสังเกตดูนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองที่2กันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่2กับการดูดวงไพ่ยิปซีวันนี้หัวข้อใครกำลังประทับใจคุณอยู่เงียบๆคุณที่เลือกไพ่กองที่2นะครับมาดูกันวันนี้น่าสนใจเช่นเคยคุณกองที่2คุณได้ไพ่6ถ้วย Six of Cups เฮ้ยคนกันเองอีกแล้วอัศวินถ้วย Nine of Cups มาดีมาดีครบได้หูย2ถ้วย Two of Cups จะมาจีบหรือเปล่าหรือคุณมีแฟนแล้วเดี๋ยวมาดูกันสิ Strange 9ถ้วย Nine of Cups โอเคคุณที่เลือกไพ่กองที่2มาขยายความกันตามหน้าไพ่เลยนะไม่สามารถตรงทุกท่านนะครับนี่ไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะเข้าใจตรงกันนะครับเผื่อท่านที่มาดูครั้งแรกนะครับคุณกองที่2ใครกำลังประทับใจคุณอยู่เงียบๆบอกเลยว่าเป็นคนที่รู้จักกันอยู่แล้วไม่ใช่คนใหม่เอี่ยมไม่ใช่มิตรใหม่ไม่ใช่คนแปลกหน้าเป็นคนที่รู้จักกันอยู่แล้วคนเก่าๆในชีวิตเพื่อนเก่าเพื่อนที่ทำงานเก่าเพื่อนสมัยเรียนย้อนกลับมาเจอกันใหม่เพื่อนในวัยเด็กคนแถวบ้านคนที่เกี่ยวข้องกันด้วยกิจกรรมใดๆก็แล้วแต่เรียกว่าเคยวนเวียนกันอยู่ในชีวิตมาในช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่งแล้วอาจจะห่างกันไปสักพักด้วยที่ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันแล้ววนกลับมาเจอกันด้วยเหตุใดก็แล้วแต่โลกนี้ไม่มีคำว่าบังเอิญ คนกันเองจะวนกลับมา เขาจะประทับใจคุณที่คุณดูดีมีเสน่ห์มากขึ้น1นะ2หน้าที่การงานคุณอาจจะดีขึ้น3ภาพรวมคุณดูดีมากดูพราวเสน่ห์มากไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็แล้วแต่นี่คือพลังงานรวมดูได้หมด คนคนนี้มาดีเขารู้สึกประทับใจคุณการได้กลับมาเจอคุณครั้งนี้ทำให้เขาอยากเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณอยากรู้สึกมาจริงจังกับคุณมากขึ้น ทำเป็นเล่นไปนี่ชัดเจนขนาดนี้อัศวินถ้วยนี่บางคนไม่ใช่แค่คิดจะมาสานสัมพันธ์แบบเพื่อนบางคนอาจจะถึงขั้นมาจีบได้เลยแต่ช้าก่อนฟังก่อนมันมีทางแยกให้ดูหน่อยหนึ่งว่ามันมี2ถ้วย2ถ้วยปกติถ้าทายเอาตามง่ายๆตามหน้าไพ่เลยเราทายเลยนะ คู่ครองคนรักเนื้อคู่ได้คู่แต่ออกมาในบริบทนี้คำถามนี้ผมกลับมองว่า2ถ้วยนี้มาบอกบางอย่างว่า1โอเคเขามาจีบเขาชอบคุณถูกต้องแต่คุณมีแฟนแล้วหรือเปล่าคุณมีคู่แล้วหรือเปล่าแม้แต่คุณมีคนที่เล็งๆไว้แล้วทำให้คุณอาจจะไม่สนใจเขาสักเท่าไหร่เขาอาจจะยอมทำทุกอย่างเพื่อคุณเรียกว่าอยากมาทำดีกับคุณทุกอย่างแต่คุณก็ไม่สนใจเขาเนี่ย คุณอาจจะรู้แล้วก็ได้ว่าคนคนนี้เป็นใครนะเวลานี้เพียงแต่ว่าคุณยังไม่สนใจเขาเต็มที่ไม่ว่าจะด้วยไม่ตรงสเปคมาผิดที่ผิดเวลาหรือว่าเข้าหาแบบไม่ค่อยถูกใจคุณสักเท่าไหร่เพราะคุณอาจจะเป็นคนที่นิยมความสมบูรณ์แบบไปสักหน่อยบางทีคนเรามันไม่มีใครสมบูรณ์แบบแต่คุณก็ยังอยากได้คนที่สมบูรณ์แบบอันนี้เข้าใจได้ไม่ได้ว่ากันนะครับคุณยังไม่พอใจเขาสักเท่าไหร่เป็นไปได้ว่านะคุณอาจจะมีแฟนแล้วมีคนที่คบหาอยู่แล้วหรือเล็งๆใครไว้แล้วทำให้คุณไม่สนใจเขาแม้กระทั่งคุณไม่ได้มีใครหรอกแต่เขายังไม่โดนใจคุณเท่าที่ควรนี่ทายอย่างนี้ให้เลยนะประมาณนี้คุณกองที่2ก็ลองพิจารณาดูแล้วกันว่าคนลักษณะดังกล่าวนี้มีใครที่เข้าหาคุณช่วงนี้ในลักษณะดังกล่าวนะมาสานสัมพันธ์เป็นพิเศษมาทำดีเป็นพิเศษมาพยายามหาเรื่องคุยบางคนมาจีบตรงๆก็อาจจะมีนะบางคนมาจีบตรงๆก็มีมันเป็นไปได้หลายรูปแบบการเข้ามานะครับเผลอๆจะมีมากกว่า1คนด้วยและเน้นย้ำว่าเป็นคนที่รู้จักกันแล้วไม่ใช่มิตรใหม่แบบใหม่เอี่ยมไม่ใช่คนแปลกหน้าไม่ใช่อย่างน้อยต้องมีความคุ้นเคยกันความ connection ร่วมกันใดๆสักอย่างหนึ่งชักนำพามาเด่นมากที่คนเก่าๆในชีวิตเพื่อนเก่าคนเก่าๆในชีวิตคนคุ้นเคยจากแหล่งไหนก็แล้วแต่ได้หมดเขาจะวนกลับมาในชีวิตแบบไม่บังเอิญอยู่ดีๆมีเหตุได้มาวนมาเจอกันอีกโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด่นมากอีกอย่างหนึ่งคือโลกโซเชียล การวนกลับมาเจอกันการมีเพื่อนร่วมกันอะไรแบบนี้ add กันไป add กันมาไลค์กันไปไลค์กันมาบางทีคุณอาจจะไม่ได้คิดอะไรแต่เขาคิดไปแล้วคุณลองไปสังเกตดูว่าใครมีทีท่าจะมาจี้จ้ากับคุณเกินปกติให้เชื่อสัญชาตญาณตัวเองเชื่อ sense ตัวเองได้เลยนะครับคนเราดูไม่ยากหรอกคนที่จะเข้ามาแบบเพื่อนคนที่ไม่ได้คิดอะไรกับคนที่จงใจมาจีบเนี่ยมันจะมีวิธีการแสดงออกต่างกันแม้เขาจะไม่แสดงออกจะประทับใจอยู่เงียบๆแต่มันต้องมีอาการใดอาการหนึ่งหลุดออกมาแน่นอนนะต้องมีอาการหลุดให้เห็นแน่นอน เท่าที่ดูแล้วอย่างที่ผมบอกกันแหละว่าคุณยังไม่สนใจเขาเท่าไหร่หรอกเอาจริงๆแล้วอาจจะไม่ตรงสเปคหรือใดๆก็แล้วแต่หรือแม้แต่คุณมีแฟนแล้วดังกล่าวนะก็ลองพิจารณาดูถ้าคุณรู้แล้วว่าเขาเป็นใครหรือในที่สุดเขายอมแสดงตัวออกมาก็พิจารณาดูว่าคุณจะคบเขาสถานะไหนคนเรามีคนรักดีกว่ามีคนเกลียดนะครับถ้าคุณมีแฟนแล้วหรือแม้แต่จะไม่ถูกสเปคไม่อยากได้ไม่ชอบก็คบไว้เป็นเพื่อนได้มีระยะห่างแบบเพื่อนได้ อย่างน้อยก็นะมีมิตรดีกว่ามีศัตรูผมย้ำเสมอนะครับมีมิตรดีกว่ามีศัตรูมีคนรักดีกว่ามีคนเกลียดเว้นแต่จะมีปัญหากันจริงๆอันนั้นเป็นอีกกรณีหนึ่งเราไม่นับโอเคนะครับประมาณนี้คุณกองที่2โอเคครับเดี๋ยวไปต่อกอง3กันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่3กับการดูดวงไพ่ยิปซีวันนี้หัวข้อใครกำลังประทับใจคุณอยู่เงียบๆนั่นน่าสนใจนะคุณกองที่3ใครกำลังประทับใจคุณอยู่เงียบๆคุณกองที่3คุณได้ไพ่ โอ้โห The Star เย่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 โอ้ยราชาดาบ King of Swords สุดยอดพลังงานนี้ห้าไม้เท้า Five of Wands มีตบตีหรือเปล่า <laughs> หยอกหยอกหยอก The Magician เจอดาวเด่นแล้ว Judgment คุณกองที่3มาดูกันใครกำลังประทับใจคุณเงียบๆตอนนี้คุณกองที่3อ่านตามหน้าไพ่เลยนะไม่สามารถตรงทุกท่านนะครับลองดูนะ คนที่ประทับใจคุณเงียบๆตอนนี้มีแนวโน้มที่เป็นคนเด่นคนดังในสังคมของเขาหรือสังคมของคุณคนเด่นคนดังในที่นี้ไม่ได้แปลว่าจะต้องมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นดาราอะไรไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างนั้นเสมอไปแต่ก็ไม่แน่ อาจจะมีดารามาปลื้มคุณก็ได้ใครจะไปรู้เพราะดาราก็คนนะครับอย่าลืมบางทีเขามีเพื่อนร่วมกันหรือแม้แต่มีโอกาสเขาเคยได้เห็นคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัวเป็นไปได้อย่าเพิ่งประมาทตัวเองนะฟังต่อไปนะ คนคนนี้ถ้าไม่ใช่บุคคลมีชื่อเสียงก็ต้องเป็นคนที่โดดเด่นในสังคมของเขาหรืออย่างน้อยๆมีความมีออร่าในบุคลิกลักษณะหน้าตาหล่อสวยได้ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง นี่คือคำจำกัดความอันกระชับตรงไปตรงมาของ The Star เขาทำอะไรเขาโดดเด่นอัตโนมัติในสังคมของเขาไม่ว่าเขาจะก้าวไปทางไหนเดินไปทางไหนขยับทำอะไรจะเป็นที่จับตามองเป็นที่สนใจในหมู่สังคมของเขาแน่นอนถ้าบางคนถึงขั้นเป็นดาราศิลปินคนมีชื่อเสียงแบบนี้ก็ถือว่าเขามีจังหวะที่เข้ามาในชีวิตคุณเป็นไปได้นะครับ เขาคนนี้หรือเธอคนนี้ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงก็แล้วแต่พลังงานรวมดูได้หมดมีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองอยู่พอสมควร เขารู้ตัวดีว่าเขามีคุณสมบัติที่ดีประการไหนแบบใดบ้างแล้วก็เอาตรงๆถ้าใช้คำตรงๆให้เห็นภาพคือค่อนข้างมั่นใจมั่นหน้าพอสมควรราชาดาบเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้ทั้งนั้นถ้าคุณผู้หญิงมาดูสลับพลังงานเป็นตัวคุณได้เช่นกันนะครับความเป็นราชาดาบคือความมั่นอกมั่นใจเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวใจเก่งใจแกร่งแบบนี้ได้ไม่ได้แยกเพศเพราะนี่คือพลังงานรวมนะคุณผู้หญิงก็มาดูได้เช่นกันนะ มีความมั่นอกมั่นใจมั่นหน้าพอสมควรใช้คำนี้เลยขออนุญาต เขาเป็นที่ต้องการของตลาดเป็นที่ต้องการของสังคม น่าจะมีคนแย่งกันเยอะอยู่ น่าจะเคยมีเหตุการณ์มีคนลุมแย่งมีคนอยากได้เขาเยอะมันไม่แปลกหรอกเขาคว้าไม่เดอะสตาร์ ยิ่งถ้าเป็นคนมีชื่อเสียงนะแปลว่าแฟนคลับเขาเยอะแล้วมีแฟนคลับหลายกลุ่มด้วยอะไรทำนองนี้ คนจะเข้าถึงตัวเขายากมาก แต่เขากลับมาประทับใจคุณเงียบๆเพราะอะไร มันไม่มีเหตุบังเอิญในโลกใบนี้ มีเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้เขาได้มารู้จักคุณไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่เขาอาจจะเป็นเพื่อนของเพื่อนคุณ เจอคุณในงานปาร์ตี้ใดๆเจอคุณในงานมงคลใดๆหรือแม้แต่กิจกรรมของที่ทำงานคุณถ้าเคยเชิญเขามาสมมุติเป็น ดารานักร้องพิธีกรชื่อดังหรือว่านักบรรยายใดๆก็แล้วแต่หรือสายอาชีพใดก็ได้ที่เอาว่ามีชื่อเสียงพอตัว บางทีงานสัมมนาก็ชักพามาได้นะ อย่าประมาทเรื่องแบบนี้หรือแม้แต่การประชุมออนไลน์บางทีในหน้าจอหนึ่งประชุมกันอยู่ พูดคุยออนไลน์กันอยู่คุณอยู่ในนั้นแล้วเขาก็อยู่ในนั้นด้วยโดยที่คุณก็ไม่รู้ตัวคุณอาจจะเป็นผู้บรรยายคุณอาจจะเสนอนำเสนออะไรสักอย่างหนึ่งอยู่แล้วเขาก็ดูคุณอยู่เงียบๆเขาเริ่มประทับใจคุณตั้งแต่ตอนนั้นได้เช่นกัน เทคโนโลยีสมัยนี้อย่าได้ประมาทบางทีการประชุมการสัมมนาออนไลน์แม้แต่การ call อะไรกันแบบหลายบุคคลนะเขาอาจจะดูคุณอยู่โดยที่คุณไม่รู้ตัวแบบนี้ได้ หรือถ้าแม้แต่คุณเป็นคนที่นิยมการไลฟ์สดขายของนำเสนอบริการต่างๆบรรยายพูดให้กำลังใจสอนทำนู่นทำนี่ด้วยเทคโนโลยีปัจจุบันมันสะดวกการสื่อสารทุกคนมีสื่อในมือยิ่งถ้าคุณเป็นคนออกสื่อนะคุณจะไปเข้าตาเขาโดยนึกไม่ถึง อาจจะมีคนดังปลื้มคุณอยู่อาจจะมีบุคคลชื่อเสียงติดตาม follow คุณอยู่คุณไปสังเกตดีๆย้ำเลยนะคนมีชื่อเสียงเดี๋ยวนี้ใครๆก็มีได้ชื่อเสียงไม่ได้ยากเหมือนแต่ก่อน ไม่จำเป็นต้องดังทะลุฟ้าแต่อาจจะมีผู้ติดตามสักหมื่นคน 20,000 คนแบบนี้เป็นยูทูบเบอร์เป็นดาว TikTok เป็นเซเลบในวงการอินเทอร์เน็ตเน็ตไอดอลอะไรแบบนี้ได้ บางทีคนไม่ได้รู้จักทั่วประเทศไม่ใช่แต่อาจจะเป็นคนดังในกลุ่มเล็กๆก็เป็นไปได้แบบนี้ผู้ติดตามสักหมื่น 20,000 30,000หรือผู้ติดตาม100,000อะไรประมาณนี้นี่ยกตัวอย่างให้เห็นภาพความมีชื่อเสียงที่ใครๆก็มีได้สมัยนี้บุคคลลักษณะดังกล่าวประทับใจคุณอยู่เงียบๆแล้วจะเป็นยังไงต่อไป ถ้ามีโอกาสสานสัมพันธ์กันเขาจะเข้ามาแนะนำตัวกับคุณเองว่าติดตามคุณอยู่ปลื้มคุณอยู่ชอบคุณอยู่นะคนคนนี้จะเข้ามาแนะนำตัวกับคุณตรงๆแต่จะไม่กระตกกระตากเพราะแฟนคลับเขาเยอะ ถ้ามีการติดต่อมาจะเป็นการติดต่อส่วนตัวมากกว่าทาง direct ทางข้อความอะไรก็แล้วแต่หรือแม้แต่ถ้ามีโอกาสได้เจอกันอีกจริงๆในงานสังคมใดๆเขาจะไม่รอช้าที่จะเข้ามาทักทายกับคุณแนะนำตัว ประมาณนี้ได้เลยนะอย่าประมาทไปคนเรา ทุกคนก็คือคนคนมีชื่อเสียงก็คือคนเพราะฉะนั้นการที่จะมีคนมีชื่อเสียงมาชอบคุณไม่ใช่เรื่องแปลกการที่บุคคลมีชื่อเสียงจะมาประทับใจคุณไม่ใช่เรื่องแปลกลองไปทบทวนดูว่ามีเหตุการณ์คล้ายๆทำนองนี้ในชีวิตเกิดขึ้นบ้างหรือไม่นะครับก็ขอเอาใจช่วยนะครับลองดูนะครับโอเคครับ